สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Investment Minute นะคะ ในวันนี้เราจะมาดูภาพรวมของตลาดคอนโดในภูเก็ตกันค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณอลิวัสสาพัฒนถาบุตร กรรมการผู้จัดการ CBRE ประเทศไทยอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะขอถามถึงอุปสงค์แล้วก็อุปทานของตลาดคอนโดในภูเก็ตค่ะ ว่าในช่วงครึ่งปีแรกนั้นมีสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับครึ่งปีแรกนะคะตลาดภูเก็ตในส่วนของคอนโดมิเนียมเนี่ยจะคึกคักอย่างมากนะคะในกลุ่มของตลาดในระดับกลางนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นในกลุ่มของคอนโดมิเนียมที่มุ่งขายคนในภูเก็ตเองนะคะเป็นหลักนะคะส่วนตลาดคอนโดมิเนียมระดับ
ค่ะ
luxury เนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาที่กำลังจะเริ่มต้น
ค่ะ
เหมือนกับ cycle ใหม่ของตลาด luxury คอนโดมิเนียมในภูเก็ตนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยในหลายๆปีก่อนเนี่ยจะเน้นเป็นพวกตลาดวิลล่า
อืม
เป็นหลักสำหรับตลาด luxury แต่ภูเก็ตในช่วงนี้เนี่ยจะกลับมาดูในส่วนของ luxury คอนโดมิเนียมนะคะแล้วก็มี developer จากกรุงเทพ
ค่ะ
นะคะรายใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปทำตลาดในภูเก็ตกันเยอะเริ่มตั้งแต่แสนสิรินะคะ
ค่ะ
ซึ่งทำตลาดในส่วนของระดับกลางก่อนและในระยะนี้เนี่ยก็จะมีการขยายตัวไปทำ Luxury Resort คอนโดมิเนียมกันมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับกลุ่มคนนะคะที่เป็นคนในภูเก็ตมาซื้อคอนโดเขาซื้อไว้เพื่ออยู่อาศัยเองหรือว่าตั้งใจเอาไว้เก็งกำไรคะ
ใช่ค่ะซื้อ ก็ถ้าเป็นระดับตลาดระดับกลางเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนในภูเก็ตทั้งคนไทยและต่างชาติ
ค่ะ
ที่ซื้อเพื่ออยู่เองนะคะจะมีส่วนกลุ่มของนักลงทุนด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ถึง 50% นะคะแต่สำหรับตลาดรีสอร์ทคอนโดมิเนียมที่เป็นระดับ
ค่ะ
luxury เนี่ยกลุ่มผู้ซื้อจะเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยที่เป็นต่างชาติในโซนยุโรปเนี่ยมาเป็นต่างชาติในโซนเอเชียแล้วก็คนไทยเอง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซื้อเป็นลักษณะของการลงทุนค่ะ
อืม ค่ะ มาถามต่อกันเรื่องของราคาบ้างดีกว่าค่ะ ในภูเก็ตก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ราคาในการเก็งกำไรตอนนี้ปรับตัวเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ปรับตัวสูงขึ้นค่ะคือระดับราคาของภูเก็ตเองเนี่ยนะคะถ้าเป็นในระดับ Luxury Resort เนี่ยอย่างคอนโดมิเนียมเนี่ยจะเห็นได้ว่าปรับตัวสูงขึ้นมาโดยตลอดนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรถ้าเป็นลักษณะของคอนโดที่อยู่ติด
ค่ะ
Ocean Front หรือ Beach Front เนี่ยนะคะก็อยู่ใน
ค่ะ
range ระดับราคาประมาณตารางเมตรละ 140,000 บาทถึง 150,000 บาทต่อตารางเมตรค่ะ
อืม ค่ะสำหรับตลาดตอนนี้ก็ดูว่าคึกคักมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านของผู้ลงทุนควรจะมีการปรับตัวยังไงบ้างคะเพื่อที่จะให้ทันกับคู่แข่งอะค่ะ
หมายถึง developer ใช่ไหมคะคือ
ค่ะ
ก็ควรที่จะปรับในเรื่องของ Product นะคะให้สอดคล้องกับกลุ่มลูกค้าที่มาซื้ออย่างที่เรียนว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้ามองในแง่ของการลงทุน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราdevelop โครงการใหม่เนี่ยควรจะมองขายในกลุ่มที่ให้ return นะคะกับผู้ลงทุนด้วยคือ plan ตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่ตอนออกแบบอะค่ะว่าอาจจะต้องนำ
ค่ะ
unit ออกมาปล่อยเช่านะคะ
อืม
และมีการแบ่งในส่วนของค่าเช่าให้กับผู้ลงทุน
ค่ะ
คือซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยต้องทำตั้งแต่ตอน ก่อนที่จะออกแบบ
ค่ะ
ให้รู้ว่ารูปแบบจะออกมาในรูปแบบของการลงทุนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับนักลงทุนมือใหม่ค่ะ ยังจะพอมีที่ว่างหรือว่าทำเลทองตรงไหนที่จะสามารถเข้าไปลงทุนได้ไหมคะ
คือตอนนี้เนี่ยที่ดินในฝั่งตะวันตกของภูเก็ตเนี่ยนะคะเหลือน้อยมากนะคะ
ค่ะ
หาดไม้ขาวเนี่ยจะเป็นหาดที่ยังพอมีที่ดิน เหลืออยู่สำหรับเหมาะที่จะเป็นการลงทุนในโครงการใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นเรียกว่า emerging location ต่อไปเพราะว่าจะมีโครงการเกิดขึ้นหลายโครงการก็จะมาเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันคือมีทั้งโรงแรมมีทั้งคอนโดมีทั้ง
ค่ะ
retail อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ ขอสรุปสั้นๆจากคุณอลิวสารหน่อยค่ะว่าโดยรวมแล้วค่ะทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนั้นยังมีความต้องการที่สามารถทำการลงทุนได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าตลาดภูเก็ตเนี่ยเราจะเห็นว่าเหมือนกับว่าเป็นช่วงเริ่มต้น cycle ใหม่ของเขาอะนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
supply ก็ยังไม่ได้ออกมามากจนเกินไปเนื่องจากว่าที่ดินก็มีจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ
ค่ะ
demand supply น่าจะยัง balance อยู่ขณะเดียวกันเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยตัวเลขก็ดีมากๆก็เหมือนกับว่าเป็นพื้นฐานเหมือนกันว่าต่อไปเนี่ยก็อาจจะมี
ค่ะ
demand ของผู้ที่มาเที่ยวแล้วก็อยากจะมาลงทุน
อืมค่ะ
นะคะส่วนคนไทยเองเนี่ยก็อยากจะขยายจากกรุงเทพเนี่ยไปลงทุนในต่างจังหวัดซึ่งภูเก็ตเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งซึ่งคนมองว่าน่าลงทุน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอตรวจสอบเพียงเท่านี้ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาให้ข้อมูลกับเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอลิวัสสารนะคะพัฒนถาบุตรค่ะ กรรมการผู้จัดการ CBRE ประเทศไทยที่มาพูดถึงภาพรวมของคอนโดมิเนียมในวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดในช่วง Investment Minute นะคะ กลับมาพบกับข้อมูลที่น่าสนใจได้อีกครั้งในคราวหน้า สวัสดีค่ะ